สวัสดีครับ คนใต้นี่ครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเล่ วิธีทำชากระเพราแดงครับ ชากระเพราแดงนะครับ จะช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ขับลมในกระเพาะ แล้วก็ลดอาการคลื่นไส้ครับ กระเพรานะครับ มีอยู่สองสายพันธุ์นะครับ ก็คือกระเพราแดงนะครับ กับกระเพราขาวนะครับ กระเพราแดงครับ จะมีกลิ่นฉุน แล้วก็มีฤทธิ์ที่แรงกว่ากระเพราขาว ในด้านสรรพคุณทางยา ก็เลยนิยมใช้กระเพราแดงครับ เรามาแลขั้นตอน การทำชากระเพราแดงกันนะครับ 1เอากระเพราแดงนะครับ ไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับ 2เด็ดใบกระเพราแดงนะครับ เพื่อที่ จะเอาไปตากแดด สัก 2-3 แดดนะครับ หรือว่าจนแห้งดีนะครับ 3เมื่อได้ กระเพราแดงที่แห้งดีแล้วนะครับ ก็นำไปเก็บ ในกระป๋องหรือว่า ภาชนะที่เตรียมไว้แล้วนะครับ เรามาได้การชงชากระเพราแดงแห้ง กันนะครับ ใส่กระเพราแดงแห้งนะครับ1ช้อนชา ในน้ำร้อน1แก้วนะครับ แล้วก็เราทิ้งไว้สัก 5-6 นาทีนะครับ แล้วก็เอามากินได้เลยครับ ผมก็จะเอา ใบกะเพรา ออกนะครับ ให้เหลือแต่น้ำ เพื่อสะดวกในการกินนะครับ ถ้าเราใส่ในติกน้ำร้อนหรือว่า ในกาน้ำร้อน ก็ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ ที่จะกิน ชากระเพราแดง แทนน้ำได้นะครับ ครับ ไม่ว่า กระเพราแดงหรือว่ากระเพราขาวนะครับ เมื่อเรา กินไปแล้วนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับ เพราะว่าเป็นพืชที่มีฤทธิ์ร้อน แต่ว่าถ้ากินมากเกินไปนะครับ ก็อาจทำให้เกิดอาการร้อนในได้นะครับ รวมถึง ฝากไว้เลยนะครับ ก่อนที่จะเอากระเพราแดง หรือกระเพราขาวนะครับ มากินนะครับ ควรล้างให้สะอาดนะครับ อย่าให้มีสารตกค้าง เพราะว่าจะเป็นสาเหตุของการสะสมสารพิษในร่างกายนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ นะครับ คลิปหน้า ผมจะมาบอกเล่า 90 เรื่องอะไรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามช่องคนใต้นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ